สวัสดีครับ นี่คือรายการ Crazy Dial ครับ วันนี้น้องพาวกลับมาตามคำสัญญา
ใช่ค่ะ
ดีมากเลยเพราะว่าพิธีกรเก่าคนที่คู่กับพี่อะไม่อยู่ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว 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 ไม่อยู่แล้ว
โถ
ตอนนี้เขาไม่อยู่ไม่อยู่แล้ว
ก็เลยเหลือพี่นิวคนเดียวเหรอคะเนี่ย
ใช่ต้องแสดงความเสียใจเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวพาวจะมายึดตำแหน่งนั้นเอง
โอเค เทปนี้ที่เราเคยคุยกันไว้คราวที่แล้วตามสัญญาเลย ว่าอยากให้น้องพาวอ่ะ present เรื่องแฟชั่นกับนาฬิกา เพราะว่าแฟนคลับที่เป็นผู้หญิงอ่ะเริ่มมีผลตอบรับแบบเอ้ยเออมีแบบผู้หญิงมาเขาได้ความรู้เพิ่ม อยากให้ present ตรงนี้เต็มๆเลย
ได้เลยค่ะ งั้นยึดช่องเลยได้ไหมนะ
ยึดช่องให้เลยให้เลยให้เป็นพิธีกรหลักเลย
ได้เลยค่ะ งั้นเดี๋ยวตามพาไปดูกันเลยนะคะ
โอเค
วันนี้เรามาแต่งตัวให้กับนาฬิกาเรือนนี้กันนะคะ AP Lady Offshore รหัส 67621 ค่ะ ตัวเรือนมันจะเป็นสี silver สำหรับพาวอะพาวมองว่ามันเป็นนาฬิกาที่ค่อนข้างดูเท่ แต่ว่าก็ยังคงแบบความเรียบหรูด้วยขอบเพชร แล้วก็ดีไซน์ของตัวเรือนนาฬิกานะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวพาวจะเอามาให้ทุกคนดู 2 สไตล์ด้วยกันว่านาฬิกาเรือนนี้ match กับไลฟ์สไตล์หรือว่าสไตล์การแต่งตัวแบบไหนแล้วมันดูดีแล้วก็เข้ากันค่ะ อย่างลุคแรกที่พาวเอามาค่ะ ก็จะเป็นลุคที่แบบว่า casual สบายๆ แต่ว่าปนความเท่หน่อยๆ ก็จะเลือกเอาเสื้อ crop นะคะ ใส่กับกางเกงยีน อาจจะคลุมด้วยแบบว่าเสื้อเชิ้ต oversize ตัวใหญ่ๆ รองเท้าเนี่ยก็จะสามารถเป็นได้ทั้งรองเท้าส้นสูง ใครใครจะใส่ผ้าใบ อันนั้นก็เข้ากันได้ ก็จะดูเป็นแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กเกาหลีเกาหลี
Reference นี้ดูเกาหลีมากนะ
ใช่ค่ะ total look เนี่ยมันดูเป็นความเท่ที่แบบ
อืม
luxury ขึ้นมา
Nothing at all. I'ma set up a TV and I like you to be with me.
ส่วนลุคที่2นะคะ ก็จะเป็นชุดออกเดทละกัน
อ๋อโห
ชุดออกเดทชุดไปสวยๆงามๆใช่
ชุดออกงานน่ะ
ก็คือเป็นชุดเดรสธรรมดาแบบชุดแสกรัดรูปสีดำนะคะ กับนาฬิกาตัวนี้ที่มันดูเท่ๆ ปรากฏว่ามันทำให้ลุคอะมันดูเปรี้ยวขึ้น
อืม
เปรี้ยวแต่ว่าดูสวยแล้วก็ยังดูหรูอยู่ ถามว่าไปออกเดทก็ได้ ไปออกงานกลางคืนก็ได
สาว้ เฟียสๆนะ
ใช่ แล้วก็สามารถจัดเต็มใส่ match กระเป๋าอาจจะเป็นกระเป๋าทรงเล็กๆหน่อยสำหรับใส่ออกงาน
อืม
ก็จะได้เป็นลุคสาว ออกงานที่ดูดีมีสไตล์
ความรู้สึกที่บรรยากาศในการถ่ายงานวันนี้เป็นยังไงบ้างน้องวาว
สนุกมากค่ะ ดึง energy มาเยอะมากแล้ว
แต่พี่เห็นแล้วว่าทำได้ดีทำได้ดีทำได้ดี
<laughs> จริงเหรอ
คือพูดตรงๆนี่คือแบบดีกว่าพิธีกรคนเก่าเยอะเลย
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ยังไงถ้าเกิดว่าดีก็เอามาใช้อีกนะ คนเก่าคงไม่กลับมาแล้วเขาจะรับหน้าที่เป็นตัวแทนของเขาเองค่ะ
ได้ วันนี้ ได้ได้ได้
ไปมั้ง
โอ้ เสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอย่างพี่นิว
โอเคน้องพาววันนี้ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณน้องพาวมาก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่นิวค่ะ
ครับเอ้ย
แล้วก็ทีมงาน Crazy Dial ทุกคน
โอเคแล้วก่อนกลับพี่ขอนิดเดียวขอไว้อะไรสัก1 นาทีแล้วหลับตาพร้อมกันโอเคหนึ่งสองก็
ได้ค่ะ
พี่นิวไม่ได้ติดไมค์ เรียกขายเลย